สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับวันที่ 1 ธันวาคม ในช่องพยากรณ์อากาศฝนฟ้าวาตภัย โดยในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน บริเวณพื้นที่ไหนจะมีฝนตกหนักกันบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนจะมีลมกระโชกแรง อากาศหนาวเย็นลงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ 1 ธันวาคม ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ เข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ทางตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยรวมถึงภาคใต้ทำให้ภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่าง มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้ 2 ธันวาคม หลังจากนั้น 2 ธันวาคมเป็นต้นไป ในด้านของร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านประเทศมาเลเซียทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลง อันหนึ่งในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ ทำให้นะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิจะเริ่มลดลง ตั้งแต่ในวันนี้ 1 ธันวาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2-3 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสก่อนนะครับ ก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่จะหนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ในวันนี้ 1 ธันวาคม จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ 14-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ 15-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลาง ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ 21-31 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าเข้ามานะครับ ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ 21-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิ 23-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร หลังจากวันที่ 2 เป็นต้นไป ทะเลจะมีคลื่นลดลงนะครับ เหลือคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิ 22-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ 22-31 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไงกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ